ตอนนี้ คาโปะ
ตอนนี้เราจะข้ามโป๊ะนะครับ จาก เมืองหลวงพระบางอันนี้เขาเรียกว่าบัก
ครับ
จากหลวงพระบางเข้าไปเชียงแมนอันที่เห็นก็คือเป็นท่าเรือเชียงแมน
ครับ
เป็นหมู่บ้านเชียงแมน หลังจากเชียงแมนก็จะเป็นเมืองจอมเพชรนะครับ อันนี้ข้ามไปก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาที
ข้ามโป๊ะ
โป๊ะนะครับวันนี้มีโป๊ะสองลำนะครับ
มีโป๊ะของเรา
ลำฝั่งของหลวงพระบาง
ครับ
ที่ตู้เราอยู่
สวัสดีครับสิอูดสวัสดีครับน้องออมสวัสดีครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปฝั่งโน้นเดี๋ยวเรือจะสลับกันนะครับสองลำ
สวัสดีคอฟฟี่บิว ทุกท่านเดี๋ยวจะฝากอันของเบอร์เดอร์
ตอนนี้ยังหนาวครับหนาวก็ได้
เย็นมากหนาวมากหมอกเยอะหมอกเยอะ นะครับ อันที่หลวงพระบาง นะครับ ก็ทำกันไป นี่เมืองหลวงพระบางสบายดีหลวงพระบาง
เงี้ยใหญ่เงี้ยงามเลยนะครับเงี้ยร้อย
น้องออมบอกอึ้งหน่อยมาแข่งไปตองหลวงพระบาง <laughs> ตา200แต่ว่าตีใส่กัน ไปครับไปข้ามฝั่งคุณหมอกดี น้ำโขงนี่นักอยู่นอกเมืองหลวงพระบางนะ
น้ำโขงยังมีอยู่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่กว้างนะครับน้ำโขงก็เลยมีเยอะและจีนก็ปล่อยเขื่อนด้วยนะครับปล่อยน้ำในเขื่อนนะครับ ที่จีนมีเขื่อนหนึ่งเก้าเขื่อนกันนะครับลาวมีหนึ่งเขื่อนละ เขื่อนชัยยะนะครับ อันนี้เหนือน้อยๆเนี่ยเงี้ยไปทำติงนะครับเนี่ยเงี้ยนี่ของเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โนประสิทธิ์ครับสวัสดีครับจิ๊บจ้อยน้อยน้อย <laughs> น้องเกียรติ ยาปีหนาวครับตอนนี้หนาวครับผม
เหนือเนี่ยเงี้ยไปทำติงนะครับ
เสื้อกันหนาว นี่ครับไปทำติง
เนี่ยเหมาล้ำเลยนะครับ
หมอเรา ถ้าลำมุนเขาจะเหมาได้ก็ถ้าไอ้รู้จะเหมาลำไงมั้ง
ในเป็นของเมืองเหมาครับเป็นของสมบัติเป็นเงี้ยของอัน
อ๋อ3 ล้าน
ครับเงี้ยสำรานของเป็นของบริษัททั่วต่างประเทศ
อ๋อครับ
เขาสร้างมาเพื่อรับแขกเขาอย่างเดียว
สวัสดีครับบุญเฮง อันนี้เที่ยวนี้เขาไปรถกับรถ
ครับ ไปรถกับรถ18 คน นอนดีหน่อยติดแม่น้ำคานอันนี้ VIP ครับส่วนมากจะ
นี่พี่
VIP
บรรยากาศเดี๋ยวจะไปเจอหมอกให้มีสัญญาณ
ครับ
บรรยากาศเหมาะขนาดนักน้องออมเหมาะเหมาะนี่พอขนนี่แล้วนี่
ครับพ่อขนาดนั้นครับ น้อมจะมาบ่แด
<laughs> นะครับนี่แม่น้ำโขงนะครับ น้ำโขงเมืองหลวงพระบาง มีหมอกละนะครับเดี๋ยวขึ้นเชียงแมน เส้นทางนี่3 ชั่วโมงจากนี้ไปถึง ตีเขตติดต่อเนาะ
ถา3
ได้ก่อน้
ชั่วโมงนี่หมายความว่าจากตรงนี้นะครับ จะไปถึงด่านลาว โดยที่เขาบอกแวะอีกเลยนะครับ
บอกแวะอยู่เลยบอกแวะขี้ไปเที่ยว
คือผมไปรถกระบะที่ผ่านมาเนี่ยเอาออกจากนี่8 โมงนะฮะ จะถึงที่ด่านฮันประมาณ10 โมง
ถ้าบอกแวะนะ
ผมแวะครับพวก
แต่ไม่เป็นไปไม่ได้นะครับ
แต่เขามาท่องเที่ยวนี่นะฮะเขาก็ต้องแวะตีวิวสวยๆที่พวกนี้สักตีหนึ่งนะฮะที่บนดอยสูงสุดนะครับ
ครับ
อายุเนี่ยสัก 10 นาทีนะครับนะฮะมันยิงไปทางซ้ายไปจ้ายไปทางขวา
10 นาที จะไปทางขวา
นะครับต่อไปก็
จะว่าเหี่ยวไล่ๆนะฮะ
<laughs> แล้วก็เอาไปเข้าที่องศาครับ
สวัสดีครับเป็นอภสิทธิ์ครับ อันนี้ตาคือพระธาตุภูสี นี่ก็บรรยากาศ ภูสีนี่เจ้าของทัวร์ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านผูกจากใจไหนบิ๊กมาแหม
วันนี้ถึงบ้านนะครับคุณผูก7 โมงครับแบบคณะนะครับ จากบูเทนพงศ์ครับอาจารย์ดวงพร ฟังอยู่ครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
<laughs> ใครอยากมาได้มารถอยากคือแปลเขาถามผมเนี่ยจะได้ต้องแปลคนเต้เพราะอย่าง
8 คนกำลังดีครับเพราะว่ามีใกล้ไทยหนึ่งใกล้ลาวหนึ่ง 10 แล้วนั่งกินข้าวกับ8
แล้วเวลานั่งกินข้าว
8 4 4นะครับ
ครับ
แล้วก็ห้องมันก็โอเคนะครับห้องละ2นะครับ ราคาประมาณมาตรฐานนอกแต่ว่า ลูกค้าได้มีกำลังบอกไหน
ครับได้หมดถ้าสดชื่น
มาตรฐานครับ ราคาว่ามา
นะครับนี่ภาพบรรยากาศบนโป๊ะนะครับมีหลากหลายเนาะ ครับมีมอเตอร์ไซค์เลยมีรถปิกอัพมีสปะ สวัสดีครับคุณน้อยพิพิธภัณฑ์ไม่ไทยกุศล อยู่หลวงพระบางกำลังจะปีกเมืองน่านเส้นทาง เส้นเนี่ยแหมน้อยก็จะนั่งรถขับรถมา แม่น้ำโขง อะไรเปิดไฟให้ก่อนเดี๋ยวจะหมดละ นะครับนี่บรรยากาศของหลวงพระบางอยู่หลายพุ่นนะครับเนอพี่น้องธนาก็คือ กาแฟภาษานิยมสวัสดีครับเกโดเกโด ฮะ รถตู้สองกัน จักบาทจักบาทรถตู้
ประตู40,000 40,000
อ๋อ 40,000โอ้โหนี่
8,000
เยอะเลยเนาะ <laughs> วันนี้อันมีโป๊ะวิ่งกี่อันกี่อัน ของเรา เจ็บตัง หนาวครับหนาวครับเกโดปีทุนเปิดแกงสนิทเลยเปิดเอาเชือกเสื้อกันหนาวไว้รถฮะเอาเสื้อกันหนาว <laughs> หมอกครับหมอกหมอก เดี๋ยวอย่าหมุนเข้าละ เรียบร้อยเดี๋ยวเดินทาง คาดว่าจะถึงบ้าน วันนี้
วันนี้นะครับคาดว่าคณะนี้นะครับคณะนี้ถึงจ้าน้อย
<laughs> แว่เลย
ปกติถึง3 โมงครึ่ง4 โมงแต่คณะนี้อาจจะแวะหลายนะครับที่ว่าน่าจะ4 โมงครึ่งนะครับวันนี้นะเพราะว่าคณะนี้จะแวะ บนดอยนี่แหม แวะหงสาแหม กินข้าวแหม
ไปซื้อของแฮม
ซื้อของแหมจะจ้าน้อยครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
มันไม่รีบไม่เร่ง
สวัสดีครับผู้วันครับ
นะครับ
ม่วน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 แน่นอน
สบายดี
<laughs> มีคนรักไทยผม <laughs> บรรยากาศเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราเอาโป้ขึ้นเดี๋ยวพอเพื่อขออนุญาต นะครับจะหมุนเอาโป้ขึ้น นี่บรรยากาศนี่โป๊ะนะครับไม่ต้องกลัวแล้วเส้นเนี่ยแหมน้อยจะรองรับเรื่องราวของงาน นั่งรถไฟความเร็วสูงครับ ผมนั่งรถแห่งกันเนี่ยนะครับเนอะแชร์ไฟฟ้าให้วิทูลอย่างกว่าจะหมด นะครับผมขออนุญาตนั่งรถก่อน
เดี๋ยวบอกคันหนึ่งบอกให้หัวหน้าเข้าปั๊มว่าท่านจะเข้าห้องน้ำ
แวะเข้าห้องน้ำครับตัวบีเข้าห้องน้ำ วันนี้เสรีโชเฟอร์ครับพร้อมละขึ้นโป๊ะอากาศดี หลายคนจะมานะครับมาได้นะครับแต่ถามว่าถ้าจะแอลทุกๆได้ครับ นะครับมาส่งให้ท่านกับโลโลคนเดียว นะครับนี่คือบรรยากาศเดี๋ยวจะขึ้นโป๊ะละ ตอนนี้เส้นของเชียงแมน จอมเพชรหงสาเนี่ยนะครับ ระยะทางที่115 กิโล
อยากไปอีกอันกูต้องการไป ที่คือนครวัดนครนายก อยากไปดู ประวัติศาสตร์ที่ว่าเขาสร้างอะไรเนี่ย
สิ่งมหัศจรรย์
เอาหินขึ้นไปได้ไง
ไปดูพีระมิดเนี่ย พีระมิด เตาไอ
ไปเดี๋ยวไปแน่เดี๋ยว